เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆไม่ชมเหล็กสีเลขใช้นะครับคันนี้เป็น Ford นะครับ Ford Fiesta ปี สองพันสิบสาม ครับ สภาพกิ๊บๆเลย ราคาโคตรถูกนะครับ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ห้าหมื่นเก้าพัน บาท สภาพดีมากเลยครับ ใช้งานครับ เที่ยวครับ โชว์คุ้มๆ โฉม ห้า ประตู Hatchback ครับ กระจกไฟฟ้า พวงมาลัย multifunction นะครับ เปลี่ยนเพลงในพวงมาลัยได้ มีไฟตัดหมอกให้ด้วย ห้องเครื่องเดิมๆ คันหน้าเดิมๆครับ ไม่มีรอยชนหนัก เครื่องดี วิ่งทางไกลสบาย แอร์เย็น เล่มครบนะครับ ราคานี้เล่มครบด้วย ตะเข็บซ้ายขวารอยพับรอยอาร์คอยู่ครบ ไม่มีชนหนัก ภายในสะอาดสมบูรณ์ เกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้า เบาะเดิมโรงงาน ไม่ขาดนะครับ เบาะผ้าไม่ขาด สวยๆคุ้มๆนะครับ พิกัดดูรถอยู่ระยอง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ